ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้มือกันที่บ่อสำเริงฟิชชิ่งนะครับ อยุธยา อยู่ตำบลอะไรนะ อุทัยปะ
ใคร
อำเภออุทัยนะครับ นี่ทีมงานครับ ตอนนี้เหลือแค่สามชีวิตนะครับ
แห้วจะเขื่อนกระเสียวมา
แถวจะเขินกระเสียว
แล้วมันต้องมาลงบ่อหน่อย
อันนี้มาแก้มือนะครับ วันนี้คิดว่าจะได้ปลากันไหมครับ
ไม่ได้
ได้
ฮะ
ได้ จะเปลี่ยนชื่อทีมงานเป็นทีมงานกระชังแดงแล้ว
ทีมงานกระชังแห้งนะครับ แห้งทุกคลิปครับ ไปที่ไหนฝนตกที่นั่นพายุเข้าตลอดครับ
วันนี้คงไม่ตกเลยนะ
มาบอกคิดว่าน่าจะรอดนะครับ อย่างน้อยก็มีปลานะครับ <laughs> ถ้าตกไม่ได้ก็กระชังแห้งเหมือนเดิมครับทีมงานนี้
ผมคงต้องขายเบ็ดแล้วแหละ
นะฮะลุง ให้ลุงกลับรถตรงนี้ก็ได้ รอ เหนื่อย เกียจเดิน รอไหม
หน่อย
ลุงจอด อ๋อ ลุงดูท่อน้ำอยู่ ลุงไม่ยอมมารับคนนะครับ เราก็เลยต้องเดินเข้านะครับ ออกกำลังกายตากแดดอีกแล้วครับทีมงานนี้ เดินกันต่อไป วงการนี้ออกยาก
งานการไม่ท
มีงานประจำกันด้วยเลย
ก็บรรยากาศโดยรอบบ่อนะครับ อยู่ข้างหมู่บ้านนะครับ
ลุงขึ้นรถเลย
แต่บ่อลุง ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ มีบ่อประมาณสามถึงสี่บ่อนะครับ ปลาจะลงแยกบ่อนะครับ มีบ่อรวมบ่อปลานิลบ่อปลาตะวาย
บ่อที่ไหนคะ
ฮะ
บ่อที่ไหนคะ
บ่อสำเริงฟิชชิ่งครับ แต่ตอนนี้เหนื่อยครับเดินแดดร้อนด้วย ครับ ในที่สุดลุงก็มารับแล้วขึ้นรถแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ลุงกำลังถอยรถให้นะครับ ลุงกองซ้ายแล้วลุง
อืมดิ้นดิ้น
<laughs> ลุงโยกด้วย โอ้ โอ้มะขามเทศลุง โอ้
เอ้ลุงถึง ถึงเลย
ไม่ใช่รถลุงอ่ะ
โอเค สิ่งสิ่งกว่านี้ไม่มีแล้วครับ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นบ่อใหญ่นะครับ บ่อรวมนะครับ ก็สนใจมาลงมาชิมกันได้นะครับ บ่อสำเริงฟิชชิ่งนะครับ รับรองมีปลาให้ท่านแน่นอน
ไม่ผิดหวัง
แต่ว่าทีมงานผมกระชังแห้งก็ผิดหวังเหมือนเดิมครับ
ถ้าไม่ได้ก็คงไม่มาแล้วเลย เอาคุ้มไหน
ลุงไม่กินแน่นอน ตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนู้นล่ะ
บอกลุงนี่
ไหน
ลุงลุง ครับตรงนี้เลยก็ได้เดี๋ยวเอาไหน
ต้องเดินอีกแล้วเหรอ
นิดนึง ครับขอบคุณครับลุง เอาไงซุ้มนู้นเหรอ ซุ้มนี้ไง
ไม่รู้เอาเรื่องนู้น
อันนี้จะเดินซ้อนไปซุ้มนู้น
ไปไหน
เอาซุ้มนี้ก็ได้ปะ
ไหน
เนี่ยซุ้มหน้าเนี่ย
มันที่มีที่นอนอ่ะตรงไหนก็ได้
มะพร้าวก็มีเนี่ยกินมะพร้าวปะล่ะ ลูกละห้าพัน
เรื่องอ่ะ ตีนกูไม่ต้อง
จะเดินหนีไปไหนละเฮ้ย
เนี่ยพอดีติดตีนกูเลย
<laughs> พอดีตีนพอดีเลย <laughs> เอาปลดดิ ปามึงตั้งหน่อยมึงอย่ามาใส่ร้ายกู ไหนวะไม่เห็นเลย
ว่าขาดไงเหี้ย
ฮะ มาใกล้ๆกันจะช่วย ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กเว้ย ถือดิ
พี่เดี๋ยวปลาหลุด
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
ได้แล้วเว้ย ไปทำปลากูหลุดนะ
เดี๋ยวคุณอยู่เนี่ย
เร็วดิ
อะไรก็ไม่มี
ว่าขาดแล้วว่ะดูสภาพแล้ว
โดดน้ำไปเลย
ใจเย็นใจเย็น
ปลาอะไรอ่ะ
ขาดไปแล้ว
เอา
ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เบ็ดอยู่เบ็ดอยู่
ขาดหรือหลุด ไม่มีอะไรตักอะ
เอบีไอบี
มาอีกแล้วครับฝน ทีมงานนี่ไปที่ไหนฝนตกที่นั่นนะครับ
ปลาก็ได้มึงปล่อยปลากูไปชิบหาย
อ่าเรียบร้อยเป็นหนึ่งครับ
ตาม
ขึ้นอืด
ตัว
กู ลงยูทูบนั่นเก็บตังค์ด้วย
<laughs> โอ้ยมาอีกแล้วฝน
เอ้ย
เรียบร้อย
Three, two, one.
กดยังเนี่ย
มัน
ได้แล้วครับ
ระวังเองขาดอ่ะ
อุ้มมันขึ้นมา โอ้ยขาด
ปล่อยปล่อยเออเดี๋ยวเองขาด
เปียก
อยู่ยังอยู่ยังอยู่
ปล่อยปล่อยปล่อยไป
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าปลากูขาด
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
กลัวอยู่ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
ถ้าเกิดว่าปลากูขาดนี่กูโยนโทรศัพท์มึงลงน้ำนะ
มึงใจร้ายอ่ะกิ๊บตีมือกูแล้วเนี่ยเลือดเลยเนี่ย
เออมึงสารมันหน่อยมึงปล่อยกันเนี่ยนี่ปล่อยกัน
โอ้ยเลือดเลย ลงทุน
ไม่ได้มันด่ากูปลาหลุดเนี่ย
มันใหญ่เกินไปนะ โอ้
นี่กินข้าวปากใช่ไหม
โอ้โหมึงแทบจะกลืนอ่ะ
ข้าวปากที่อยู่ได้อยู่ค่อยๆค่อยๆอย่าเอ็นหย่อน เอ็นตอนเล็ก เอ็นเท่าไหร่ถึงยี่สิบไหม
ไม่รู้อ่ะ
กินเลือดกูแล้วเนี่ย ไม่มีสวบหรอโคตรยาก
บอกแล้วว่าให้เทเหยื่อออกแล้วก็ไอ้นี่กระป๋องไปใส่
หนักน้ำอีก
ไม่นั้นมันกระโดดน้ำลงไปจับมา
เอามาเสร็จแล้วให้ลงน้ำเลย
หมดหมด
ลากเข้ามา
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ติดปาก
อู้ตัวใหญ่มาก จม
มีทอดแล้ว
ในตอนที่มันมีสวกก็ต้องเงี้ยแหละ
ได้แล้วค่ะ อะไรอะ
จับหางก็ไม่ได้ตัวมันใหญ่จัด จับหางมันลื่นเนี่ยนะ
ไหนอุ้มถ่ายหน่อย
ปวดปวด
สวยงาม
ใช้ถือไว้กันนะ
ไหนวะ ทำอะไร กดอะไรอ่ะ
เบ็ดนะ
ครีมมีป่ะ
ไม่มี
ไม่เตรียมพร้อม โลนึงได้ปะเนี่ย
โอ้เกิน
สองโลเหรอ
น่าจะสี่โลอ่ะได้
โทรตามเฮียเลย ทำกับข้าวกลับบ้านเลย
ออกแล้วก็ช่างมันเดี๋ยวจะปล่อยลงน้ำเลยปล่อยเลยปะ
ไม่เอา
<laughs> ครับไม่ฟาวนะครับรอบนี้ครับบ่อสำเริงนะครับ หลุดไปแล้วสามตัว <laughs> ไม่มีไม่มีเบ็ดสลิง
ปลาอะไรคะ
ปลาจาเรียเม็ดและจาระเม็ดนะครับเปคูนะครับ เฮ้ยอันนี้ไม่ปล่อยไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ไม่นับเต็ม โอเค กระชังไม่แห้งแล้วครับทีมงานนี้ อยู่ไหม
อยู่
ฮะ
อยู่
อยู่อะไรเหยื่ออยู่หรือปลาอยู่
อยู่อยู่ แต่เป็นชื่อทีมงานนี้ได้เรื่องว่ะ
อืมเป็นชื่อทีมงานได้เรื่องใช่ไหม บอกแล้วทีมงานมันไม่เข้ากับเรามันแค่กะจะวัดใช่ไหม ถึงป่ะเอ้า บอกแล้วอยู่ตะเบ็ดอะอยู่ อ่า อยู่ไหมรอบเนี้ยอยู่อีกแล้วมั้งตะเบ็ดอะ อยู่ไหม
อยู่ดีวิ่งพื้นเลยรอบเลย
ต่อหรืออะไร ใช่ป่ะที่โดดนั่นอะ
ใช่
ฮะ
ไปไกลขนาดนั้น
ไกลขนาดนั้นเหรอ
เออ
เอาครับ แต้มใหม่ครับแต้มใหม่ บอกแล้วเป็นชื่อทีมงานหมาน บอกให้เปลี่ยนตั้งนานแล้วไม่เชื่อ หมุนเข้ามายาวๆเลยทำไมไม่ดึงอ่ะ
ก็ได้ปลานิล
แล้ว
<laughs> อ่ะทำตัวเป็นประโยชน์หน่อยมา ลุกมาลุกมาเป็นประโยชน์หน่อย
ซูมให้
โอ้ เสียเวลาลุกว่ะ
ข่มไหมเนี่ย
ฮะ มึงลองเกี่ยวปากดูดิ กดวาง
ยัง
ทำไมมันหลุดง่ายจังวะ
โอ้ตายตาย อะไรวะ กินอยู่คันเดียวคืออะไรวะ อยู่ไหมรอบเนี้ย
ดูดิ
อยู่ไม่อยู่เอาให้แน่เอาให้ชัวร์
ไม่ย้ำด้วย
จะได้ไม่เสียเวลาลูก
อะไรอ่ะเฮ้ยจาระเม็ด
แล้วก็ แล้วก็หล่นอยู่พื้น
เกี่ยวขึ้นมา
เอาแล้วก็ใครขาดไปเลย โอเคครับ ผลงานวันนี้ของทีมงานกระชังแห้งนะครับเมียดาก็ยังมานะครับ ก็มี เปียคุนะครับ คุอยู่สี่ตัว แล้วก็มี
โตด้วย
โอ้โอ้เบาเบาทิศ ก็มีปลานิลนะครับ ยี่สก ปลานิลน้อยสองสามตัวนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ เหยื่อหมักนะครับ เหยื่อหมักตาอีโฮนะครับอีโฮซิ่ง ก็กินใช้ได้นะครับ ปลากินดี ปลาเข้าปลาเข้าแต่หลุดไปหลายตัวนะครับ ไม่มีเบ็ดสลิงมาทีแรกกัดขาด
หลุดไปสี่ห้า
โอเคครับผลงานวันนี้ ทีมงานเราไม่กระชังแห้งนะครับวันนี้ เอาว่าไงทีมงาน
ได้อยู่ได้อยู่วันนี้
อ้าวเอาเจ้าของเหยื่อครับเจ้าของเหยื่ออีโฮนะครับอีโฮซิ่ง
พอพอพอ
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับ